เสร็จแล้วค่ะ ไก่ทอดสมุนไพร ทำง่ายๆนะคะ สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านภาทำอาหาร วันนี้จะชวนทำเมนูไก่ทอดค่ะ เป็นไก่ทอดสมุนไพร แต่ว่าเครื่องมันไม่ครบต้องขอโทษด้วยนะ มันเหลือรากผักชีหมดพอดีเลยนะคะ ก็จะมีตะไคร้ ค่ะ พริกไทยสองอย่าง ทั้งขาวและดำนะคะ แล้วก็กระเทียม แล้วก็มีใบมะกรูดนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ทีหลัง ขอตำตรงนี้ให้ละเอียดก่อน ก็ตำเครื่อง ประมาณนี้ เครื่องปรุง ตำละเอียดแล้ว ซอสปรุงรสสองช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส หนึ่งช้อนชา ใบมะกรูดซอย ขยำเลยค่ะ ขยำให้เข้ากัน จนแบบน้ำอ่ะมันหายลงไปในเนื้อไก่เลยนะ อืม แล้วก็หมักทิ้งไว้ ถ้าเราขยำแบบเนี้ย เราจะใช้เวลาหมัก หมักไก่ทิ้งไว้แป๊บเดียวก็ได้ สักสิบนาทีแล้วเราก็ไปทอดได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันเข้าเนื้อให้มากกว่านั้น เราหมักเครื่องแบบนี้เสร็จแล้วเราก็เอาเข้าตู้เย็นไปเลย ค้างคืนไปเลยยิ่งดี นะคะ อัตราส่วนที่ให้นี้ก็คือเนื้อไก่หนึ่งกิโลนะคะ ยังไม่ได้เอากระดูกออกนะคะ เป็นน่องติดสะโพกนะคะ เราก็เอามาแยกชิ้นนะคะ โดยการแล่แบบนี้ ให้มันยังเหลือ กระดูกของมันไว้อยู่นะคะ แบบนี้ อ่า พอเวลาเราไปทอดแล้วเนี่ย มันจะยังคงรูปสวยงาม ถามว่าต้องใส่แป้งไหม ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ เราทอดดีๆมันก็จะกรอบ อร่อย ก็จะประมาณนี้เห็นไหม น้ำ น้ำซอสไม่เหลือแล้วนะ น้ำซอสมันก็จะเข้าไปในเนื้อไก่แล้ว เราพักสักประมาณสักสิบนาทีเราก็สามารถทอดได้เลย นะคะ น้ำมันร้อนแล้วเราก็ ทอดเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ไก่ทอดสมุนไพร หากชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องแม่บ้านภาทำอาหารด้วยนะคะ อ้อ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ